สวัสดีครับกัปปิตันครับ สวัสดีครับพอดีเห็นนักข่าวหรือว่าเพจข่าวหลายสำนักเลยหลายสำนักมากที่บอกว่าคุณเลิกจะเลิกมวยเป็นจริงเป็นจังเนี่ยคือความรู้สึกอยากจะมาถามเจ้าตัวว่าความรู้สึกจริงๆอ่ะเป็นยังไงครับถามจากปากเจ้าตัว
ก็มันก็ไฟล่าสุดก็ก็เจ็บเยอะครับ แล้วก็มันจบกับอกหักด้วย
อ
ก็เลืยเหนื่อยๆท้อๆครับ
ม แล้วตอนนี้แล้วแล้วตอนนี้ความรู้สึกนี่กัปปิตันเป็นไงบ้างครับณปัจจุบันวันนี้ครับ
ก็ก็ดีขึ้นครับ ก็ชีวิตมีมีวันนี้เพราะมวยครับ ก็ก็ก็จะสู้ต่อครับ
ก็จะต่อยไปนั่นแหละจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ครับ
ก็ฝากฝากบอกอะไร เพจที่เขาบอกว่าคุณเลิกมวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ไม่รู้จริงอ่ะแล้วมาพูดอย่างเงี้ยครับ
ครับบางทีก็ให้ออกจากปากผมก่อนนะครับ ให้ทักมาถามอะไรสักอย่างก่อนครับค่อยเอาไปเขียนข่าวครับ บางทีผมเป็นคนเสียหาย ผมเป็นโดนเป็นคนโดนที่
โดนกระทำนั่นแหละอ่า
กระทำครับ ก็อยากให้
แต่
ให้ออกจากปากผมจริงๆอยากให้ทักมาถามผมก่อนว่าจะเลิกจริงหรือเปล่าค่อยเอาไปเขียนนะครับ บางทีผมมันผมก็เสียหายนะ
ครับผมความรู้คือบอกไปเลยครับสรุปว่า
ก็ยังไม่เลิกครับสู้ต่อ
ก็คือจะสู้ต่อไปก็ยังหวังแชมป์เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ครับผมขอบคุณครับ